ของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ เป็นลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาลุงส่งค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ ลุงส่งให้มางวดที่แล้วนะคะ เข้าไปที่ ห้าสี่ ตรงๆเลยค่ะ คุณผู้ชม สามตัวไม่เข้านะคะ เข้าไปที่ ห้าสี่ ค่ะ มีผู้หมานผู้ปังนำลุงส่งบอค่ะ คุณผู้ชมนะคะ ลุงส่งที่มีชื่อเสียงอยู่เด้อค่ะ คุณผู้ชมที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมมันก็มีเขามีหลุดเป็นอันอย่างที่บ่แน่นอนเนาะค่ะ ที่ไม่แน่นอนก็เพราะว่าจากการคำนวณค่ะ คุณผู้ชมนะคะ มันก็มีแปรปรวนบ้างนะคะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาค่ะ ส่วนรัฐบาลไทยของลุงส่งจินตนาลงให้ไปแล้วนะคะ ของลุงส่งค่ะ เป็นรัฐบาลไทยงวดแรกที่มาลงทางช่องจินตนานะคะ ผู้ใดที่ติดตามลุงส่งอยู่นะคะ ก็จะเห็นแนวทางของลุงส่งค่ะนะคะ แนวทางแม่นๆของเพิ่นนะคะ ที่ผ่านมากับแม่นๆค่ะ คุณผู้ชม แต่ข้างหน้าเราไม่รู้นะคะว่าแนวทางจะเข้าไหมนะคะเบิ่งเอาเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะจินตนาได้มาฝากมาตอนกันค่ะ คุณผู้ชม ให้ได้เบิ่งกันนะคะ จันทร์พุธศุกร์จะต้องเจอกันนะคะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาชม เข้ามาเบิง แนวทางนะคะ ทางช่องจินตนา Channel แล้วก็คอมเมนต์ติชมให้ค่ะ คุณผู้ชมเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ จินตนาค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะ นะคะจากใจของทุกคนค่ะ ที่ติชมให้นะคะ จินตนาจะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเองนะคะ คุณผู้ชมเพื่อคุณผู้ชมนะคะ แต่ถ้าถามว่าเว้าหลายบอมันมีเวลา แปด นาทีค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะต้องพูด ห้าถึงหก นาทีนะคะ แล้วก็ เจ็ดถึงแปดนั่นสองนาทีเฮาแซตัวเลขนั่นก็บ่ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ช่องของจินตนา นะคะ คุณผู้ชม ก็ถูกปิดสร้างรายได้ค่ะ มันเฮ็ดบ่ได้นะคะ คุณผู้ชมเนาะ เพราะว่า ผิดกฎค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าผิดตรงไหนนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าการดำเนินการต่อเนาะค่ะเนาะตอนนี้ค่ะ ก็เลยอยากเว้าให้คุณผู้ชมฟังว่าสาเหตุที่ เราโชว์แต่ตัวเลขนะคะ มันก็จะผิดเนาะค่ะเนาะ เหมือนเสนอแนะให้กับ คุณผู้ชมงมงายสินะคะ คุณผู้ชม จริงๆแล้วมันเป็นแค่เพียงแนวทางนะคะ ทุกๆแนวทางก็คือลาวพัฒนาก็เป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชมให้ดูเฉยๆ แล้วก็รัฐบาลไทยค่ะ ก็ให้ดูเฉยๆ แต่ถ้าชอบก็ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หรือว่าลอตเตอรี่บ้านเฮาเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม สักใบสองใบค่ะพอได้ลุ้นนะคะเนาะ อันนี้ก็คือแนวทางนะคะ จินตนาเป็นสื่อกลางนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน จากอาจารย์ทุกๆอาจารย์นะคะ ที่ให้มาค่ะ เพิ่นคำนวณมาได้นะคะ ค่อนข้าง เข้ามากกว่าหลุดค่ะ ก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมนำเนาะค่ะเนาะกะพิจารณานำกันค่ะคุณผู้ชมเมื่อเห็นแนวทางแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เพิ่นบ่รู้เด้อค่ะคุณผู้ชมว่าแนวทางมันจะเข้าบ่เนาะค่ะเนาะก็ได้แต่มาลุ้นกันเอาค่ะว่าแนวทางเพิ่นให้มาในงวดนี้นะคะ มันจะเข้าบ่หรือว่าเฮาก็เอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นพอให้ม่วนให้เพลินค่ะ เอาไปเปรียบเทียบกับผู้นี้อุ้ยตัวนี้ตรงกันเลยอุ้ยตัวนี้บ่ตรงกันจังซี่นะคะคุณผู้ชมมันจะเกิดความม่วนเนาะค่ะเนาะเบิ่งให้ม่วนเบิ่งให้เพลินนะคะ มันจะได้บ่ต้องอ่าซีเรียสนะคะคุณผู้ชมถ้าซีเรียสแล้วมันจะเฮ็ดให้เราสับสนแล้วก็ลังเลนะคะ สติมาปัญญาเกิดค่ะคุณผู้ชม อันนี้ใส่ได้อยู่เด้อโบราณเพิ่นใส่เพิ่นเตือนไว้เนาะค่ะเนาะบางอย่างค่ะคุณผู้ชมคำโบราณที่เพิ่นเตือนไว้ค่ะช้าๆได้พร้าเล่มงามเฮาก็คอยเบิ่งคอยไปค่ะคุณผู้ชมเฮาไปช้าๆบ่ต้องฟ้าวด่วนว่าตัดสินใจเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแนวทางเพิ่นให้มาก็เบิ่งไปค่ะ เอาสมุดมาจดค่ะคุณผู้ชม <laughs> จดไปแล้วที่เด็กก็เบิ่งไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าพิจารณาซ้อมเนาะค่ะคุณผู้ชม การซ้อมก็คือการสังเกตสังเกตก็คือพิจารณาไปด้วยกันนะคะเนาะค่ะคุณผู้ชมของลุงทรงค่ะ ลาวพัฒนาเพิ่นเคยแตกสี่ตัวนะคะคุณผู้ชม ตอนต้นเดือนนี้เองค่ะคุณผู้ชม แล้วหลังจากนั้นมานะคะ ก็มาเข้าสองตัวสองตัวมาเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมแล้วก็มีหลุดบ้างนะคะ เพิ่นก็บอกอยู่ว่าหลุดก็ไม่ได้ใช่ว่าหลุดเลยนะคะ มันก็ยังเหลือตัววิ่งลูดอยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเอาไว้ให้เบิ่งอยู่แม่นบ่คะสำหรับผู้มักวิ่งนะคะเนาะบางคนเพิ่นเบิ่งแนวทางเพิ่นเอาแต่ตัววิ่งค่ะคุณผู้ชมจับคู่ให้เพิ่นบ่ค่อยสนใจก็มีนะคะ อันนี้อ่ามี เอฟ ซี โทรเข้ามาเนาะค่ะเว้าสู่คุณผู้ชมฟังก่อนว่าเพิ่นบ่ได้เก่งเด้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าเพิ่นเก่งเพิ่นก็ต้องหาตัวตัววิ่งตัวเด่นได้แม่นบ่คะอ่าแต่ว่าเพิ่นเอาตัวเด่นไปเพื่อเอาไปประกบกับคนอื่นนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ดูแล้วตัดสินใจเลยนะคะเนาะถือว่าตัววิ่งเพิ่นบ่หลุดจังซี่นะเพิ่นติดตามเพราะเหตุนี้เนาะค่ะเนาะบางคนค่ะ บางคนเพิ่นก็เอาตัวจับคู่ให้เลยไปกลับเอาไปสลับเอาสินะคะคุณผู้ชมก็หลายคนหลายมุมมองเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ไผสิมองแล้วแต่ไผสิอ่าพิจารณาเอาค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เพียงเสนอให้เป็นสื่อกลางเพราะว่าอ่าเอานำแนวทางมาให้เนาะค่ะให้เป็นแค่แนวทางค่ะบ่ทันได้การันตีได้ค่ะคุณผู้ชม เบิ่งไปนำกันค่ะค่อยตัดสินใจเด้อค่ะคันพี่น้องสิลงทุน เพราะการลงทุนลงทุนมันมีความเสี่ยงนะคะอ่าไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าอ่าตัวเลขเกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะเข้าเบิ่งให้เป็นมันก็เพลินเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเอาค่ะคุณผู้ชม ไปเบิ่งแนวทางของลุงทรงเนาะค่ะของงวดที่แล้วกับงวดนี้ค่ะ ว่าเปรียบเทียบกันแล้วนะคะคุณผู้ชม ว่าควรจะเดินต่อบอนะคะคุณผู้ชมไปเบิ่งนำกันค่ะ เอาค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเบิ่งที่ผ่านมาก่อนเนาะค่ะเนาะก่อนที่จะดูของวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันจันทร์นี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์ค่ะแต่ว่าดูของวันศุกร์ก่อนนะคะคุณผู้ชม วันศุกร์ที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาค่ะลุงส่งให้มาวิ่งเก้ากับห้านะคะเก้าไม่มาค่ะคุณผู้ชมแต่ห้ามาค่ะ ห้าเป็นหลักสิบค่ะคุณผู้ชม นะคะเพิ่นจับคู่ให้ห้าสี่ตรงๆเลยค่ะคุณผู้ชม เข้าไปที่ห้าสี่ตรงๆเนาะค่ะผลออกสองห้าสี่แล้วก็แปดสองค่ะคุณผู้ชม ค่ะมีแนวทางของผู้ใดเขาแน่เนาะค่ะจินตนาก็อยากให้คุณผู้ชมได้เบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นของลุงส่งนะคะจะดูไปทีละคลิปแล้วกันนะคะคุณผู้ชมเพื่อความชัดเจนนะคะจะได้บ่ต้องแบบว่า อ่างงหรือว่า จำบ่ได้เนาะค่ะให้เบิ่งไปแล้วนะคะเอาค่ะคุณผู้ชมมาเบิ่งของวันที่ ยี่สิบหกนี้ค่ะยี่สิบหกนะคะการพัดลมปิวค่ะคุณผู้ชม จินตนาเปิดพัดลม ฝนตกพึ่งสีเศร้าเนาะค่ะตากระหอนเอา เอาค่ะลุงส่งให้มาวันที่ยี่สิบหกเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันจันทร์ค่ะ วันจันทร์วิ่งสี่กับสองค่ะคุณผู้ชมเลขหลักมีศูนย์ สอง ห้า แปดนะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปดแล้วก็จับคู่ให้ค่ะ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ แปดนะคะแล้วก็เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปดค่ะคุณผู้ชมเก่าจะมาอีกบอค่ะจินตนาสงสัยอยู่ด้วยค่ะสูตรของจินตนามีเก่าค่ะคุณผู้ชม แต่จินตนาบ่จับใส่เก่าเนาะค่ะเนาะอืม และทีนี้ตัวกันค่ะคุณผู้ชมเพิ่นกันให้หาซีกับหาเก่าค่ะคุณผู้ชม ยังจะมาอีกอยู่เด้อนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นเพิ่นลงไว้ให้เนาะค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมพิจารณาเอาค่ะ เพิ่นเน้นให้สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ สี่แปดแล้วก็เก้าแปดค่ะ แล้วก็สามตัวค่ะคุณผู้ชมมีสองหางด้วยกันเน้นสองหางเลยค่ะสอง สี่ แปดแล้วก็ห้า เก้า แปดนะคะสี่ตัวค่ะคุณผู้ชมขอให้แตกเด้อพี่น้องเด้อสี่ตัวนี้เนาะค่ะเนาะจะได้ปังๆกันเนาะค่ะสี่ตัวนี้ห้าบาทสิบบาทก็คุ้มแล้วค่ะคุณผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อ่าเก้าสองสี่แปดโอ้ยทะเบียนรถจินตนาค่ะคุณผู้ชม เก้าแปดสองสี่ทะเบียนรถเนาะค่ะออกมาสองงวดแล้วค่ะคุณผู้ชม นะคะออกมาสองงวดแล้วค่ะแล้วก็ งวดออกเก้าแปดมาค่ะคุณผู้ชมหกเก้าแปดนะคะเห็น จินตนาลงให้ห้าเก้าแปดนะคะเกือบเกือบเฉียดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ สี่ห้าเก้าแปดค่ะคุณผู้ชม เอาพิจารณาเอาค่ะ แนวทางกะอย่างที่เห็นค่ะ คุณผู้ชม เบิ่งกันแล้วขอให้ม่วนให้เพลินขอให้ปังขอให้หมานขอให้มีความสุขในการเบิ่งแล้วก็มีความสุขในการ มีเงินมีทองเนาะค่ะมีความสุขทั้งใจและกายค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคอมเมนต์สำหรับ คำติชมนะคะ ติชมมาได้ค่ะ คุณผู้ชมจินตนาบ่เครียดเด้อค่ะ คุณผู้ชมเห็นเว้ามาจินตนาก็อธิบายให้ฟังซื่อเนาะค่ะเนาะที่ว่าเว้าหลายจังซี่ไหมคะเว้าพักเว้าหลายน้ำท่วมทุ่งทงผักบุ้งโหลงเหลงมันก็แม่นอีหลีค่ะ คุณผู้ชมนะคะจินตนาก็ได้อธิบายว่ามันพูดไปตามกฎนะคะเนาะเอาค่ะสั่นกะ ฮู้กันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะจินตนาเว้าไปค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนโชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ